ในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่จะมีประเพณีตบเท้าเข้าบ้านสี่เสาค่ะ บางปีก็ไม่มีนะคะ บางช่วงเทศกาลบางช่วงก็ไม่เปิดค่ะ ในบางรัฐบาลก็เปิดในทุกเทศกาล บางรัฐบาลเปิดบางเทศกาลค่ะ บางทีไม่มีเทศกาลอะไรเลย ก็มีคนพยายามจะขอเข้าไปพบ ก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างค่ะ ก็เป็นตามอัธยาศัยตามสถานการณ์ของเจ้าของบ้าน ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษพณท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะ วันนี้ในเสื้อ ราชบัณฑิตสีเหลืองผ้าไหมสีเหลือง เปิดบ้านสี่เสาเทเวศนะคะ เพื่อที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช.นำคณะรัฐมนตรีและคสช.เข้าขอพรพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนื่องในเทศกาลปีใหม่ค่ะ มีครม.และคณะนายทหารระดับสูงเข้าร่วมจำนวนมาก เช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรียุติธรรมพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเลขาธิการคสช.ในฐานะผบ.ทบ.และผู้บัญชาการเหล่าทัพรวมถึงพล ตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผบ.ตร.ด้วยค่ะพลเอกประยุทธ์เป็นตัวแทนกล่าวกับพลเอกเปรมว่าขออำนวยอวยพรต่อท่านด้วยมุทิตาจิตและเคารพยิ่งพวกทั้งคณะทุกคนตระหนักดีว่าพลเอกเปรมมีคุณานุปการต่อประเทศชาติในความเป็นผู้นำความรู้ความสามารถและประสบการณ์รวมทั้งการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จนถึงทุกวันนี้เกียรติประวัติอันดีงามและผลงานถือเป็นแบบอย่างที่ดีของพวกเราทุกคนโดยจะยึดถือเป็นแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรักสามัคคีเพื่อนำพาประเทศชาติให้ก้าวหน้าและมั่นคงยั่งยืน จากนั้นพลเอกเปรมได้กล่าวตอบค่ะท่านได้เริ่มต้นด้วยการขอบพระคุณนายกรัฐมนตรีและคณะที่มาอำนวยอวยพรในเทศกาลปีใหม่ และวันนี้ค่ะการออกมาเปิดบ้านสี่เสาให้กับคณะรัฐมนตรีคณะคสช.เข้าอวยพรวันปีใหม่ก็ทำเอาสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศแน่นไปหมดทั้งบ้านสี่เสาเลยล่ะค่ะแล้วก็สมหวังสื่อมวลชนค่ะเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พลเอกเปรมพูดยาวมากต่อครม.และคสช.หนำซ้ำยังไม่วายสับพยอกนายกรัฐมนตรีค่ะและเป็นครั้งแรกด้วยล่ะค่ะที่พลเอกเปรมเรียกขานนายกรัฐมนตรีว่านายกลุงตู่ นายกลุงตู่คล้ายๆกับผู้นำกปปส.ลุงกำนันนะคะวันนี้เรียกนายกลุงตู่หลายครั้งและหลายหนมากเลยค่ะและเป็นครั้งแรกที่พลเอกเปรมพูดถึงทหารกับการรัฐประหารรัฐบาลนายกปูฟังเสียงท่อนแรกค่ะ
ถ้าพวกเรา จำเหตุการณ์วันที่ 22 พฤษภาคมได้ คงจะ ภูมิใจ คนในชาติจะภูมิใจมากที่ นายกลุงตู่ได้ ยึดอำนาจการปกครองมาจากรัฐบาล เป็นการกระทำที่ ทำให้ชาติบ้านเมืองของเรา สงบเรียบร้อย ไม่ต้อง หันหน้าเข้า อย่างไม่เป็นเพื่อนกัน วันนั้นเป็นวันที่ แสดงให้เห็นว่าทหารกองทัพ รวมทั้งของเจี๊ยบด้วย ของ ป้อมด้วย ว่า เมื่อถึงคราว ที่จำเป็น เราก็ต้องออกไปทำ เราก็ต้องออกไปดูแล ชาติบ้านเมือง พวกเราควรจะภูมิใจ ที่ได้กระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นในวัน ที่ 22 มันเป็นการกระทำที่ ยิ่งใหญ่ เป็นการตอบแทนบุญคุณชาติบ้านเมืองแสดงความจงรักภักดี ที่ยิ่งใหญ่มาก คนไทยส่วนใหญ่ เขาคงจะเห็นด้วย แล้วก็พอใจภูมิใจในการกระทำ ของ นายกลุงตู่ มีคนคนหนึ่งเท่านั้นนะใน คนไทย60 กว่าล้านคนเนี่ย ที่เขาพูดว่าทหารทำอะไรไม่เป็นนะ ได้แต่ยิงปืน ตู่ก็แสดงให้เห็นว่า เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องทำ เราก็ทำอะไรได้เป็น ทำเป็น ทำดี ได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ควรจะ เป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นทหาร ของพวกเรา ขอโทษที่ว่าคุณวิษณุก็ไม่ได้เป็นทหาร คุณพิทยาธรก็ไม่ได้เป็นทหารคุณยงยุทธก็ไม่ได้เป็นทหาร แต่ก็เป็นพวกเดียวกัน
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่พูดถึงเรื่องรัฐประหารค่ะว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะเจาะแล้วในการทำให้ประเทศชาตินั้นกลับคืนสู่ความสงบสุขค่ะและนอกเหนือจากนี้พลเอกเปรมยังได้เรียกร้องขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกับนายกรัฐมนตรีไปฟังเสียงค่ะ
คนคงจะรู้จะได้เห็น พระสยามเทวาธิราช คงจะมองเห็นว่า ตู่ได้ช่วยชาติ ได้นำความสงบมาให้แก่ คนไทยทั้งปวง เราได้ทำไปแล้ว และเราก็จะทำต่อไป ผม อยากจะ บอก ให้พวกเราทราบว่า โอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญนะครับ โอกาสสำคัญที่พวกเรา จะแสดงให้เห็นว่า เมื่อถึงคราวที่ ชาติมีความคับขัน ชาติมีความ ไม่ปรองดองกัน พวกเรา จะเข้ามาช่วยดูแล นั่นคือหน้าที่ของเรา หน้าที่ที่ เราจะต้องเข้ามาดูแลชาติบ้านเมือง ตามที่เราได้ปฏิญาณตน ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และนอกเหนือจากนี้นะคะประธานองคมนตรีวันนี้ได้พูดค่ะว่าเกิดเป็นทหารแล้วต้องดูแลบ้านเมืองและเมื่อทำอะไรลงไปแล้วให้เดินหน้าต่อไปเพื่อแก้ไขวิกฤตชาติเดินหน้าอย่างไรไปฟังท่อนต่อไปของพลเอกเปรมค่ะ
เมื่อไหร่บ้านเมืองมีวิกฤต เมื่อนั้น ทหารจะเข้าไปดูแล ชาติบ้านเมือง แล้วเราจะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ดีได้ เพื่อ ความสงบเรียบร้อยของชาติบ้านเมือง ตอนนี้ นายกลุงตู่กับพวกเรา ที่จะเป็นทั้งรัฐบาลเป็นทั้งคสช.กำลังทำอยู่ ผมอยากให้คนไทยได้ มองเรื่องนี้ว่า เป็นเรื่องที่ หน้าที่เป็นหน้าที่โดยตรงของเราและให้ความร่วมมือกับนายก
พลเอกเปรมได้เรียกร้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่สำคัญวันนี้เป็นประเด็นคือเรียกร้องขอให้ทุกเหล่าทัพให้ความร่วมมือกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากทหารค่ะ
ว่า ผมเคยพูดกับตู่เป็นส่วนตัวว่า เมื่อเราออกมาแล้ว เราคงจะถอยไม่ได้ จะต้องเดินหน้าไป อย่างองอาจกล้าหาญ เดินหน้าไปอย่างสุภาพบุรุษ เดินหน้าไปอย่างคนที่ มีความเป็นไทยอยู่ในสายเลือดของตัว เดินหน้าไปสำหรับ พี่น้องลูกหลานของเรา เป็นโอกาสดีที่ เราจะแสดงให้เห็นว่า ไม่มีวันที่เราจะทอดทิ้ง พี่น้องของเรา ให้ตกยากลำบากได้ ผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อย ทุกคนเหนื่อยกันทั้งนั้น แต่ทุกคนก็เหนื่อย เพื่อชาติ เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อคนไทยทุกคน
พลเอกเปรมท่านก็ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ว่าปีนี้ขอให้นายกลุงตู่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่เพราะว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณประเทศชาติถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้สิ่งต่างๆที่ทำอยู่นั้นซึ่งเสียสละด้วยชีวิตสำเร็จและปลอดภัยในวันนี้พลเอกเปรมได้มอบพระเครื่องหลวงปู่ทูตรุ่นบ้านเกิดที่จัดทำโดยมูลนิธิประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์พร้อมด้วยเอกสารการปาฐกถาพิเศษของพลเอกเปรมที่พูดที่สำนักงานปปช.เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ที่เดียวกันนี้ล่ะค่ะและตอนนี้เริ่มลามกันไปจากทำเนียบรัฐบาลไปถึงบ้านสี่เสาแล้วล่ะค่ะโลกใบนี้หมุนเร็วนักแล้วใครจะเชื่อและใครจะคาดคิดว่าวันนี้ปีนี้เราจะได้เห็นพลเอกเปรมเซลฟี่กับสื่อมวลชนค่ะ วันนี้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะคะ <coughs> ก็ได้เปิดโอกาสให้ ช่างภาพและสื่อมวลชนร่วมถ่ายภาพเซลฟี่อย่างอารมณ์ดีค่ะแล้วก็ให้พรปีใหม่ว่าในปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญขอให้ทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองที่ต้องอาศัยสื่อให้เกิดความเข้าใจความรักความสามัคคีเพื่อให้บ้านเมืองมีความสุขแล้วก็มีนักข่าวถามถึงกรณีที่ให้โอวาทแก่นายกลุงตู่และครม.ที่ขอให้เดินหน้าต่อไปซึ่งนายกและครม.นั้นเนี่ยทำสัญญารถแมพเอาไว้1 ปีหมายถึงว่าอย่างไรนักข่าวตั้งคำถามว่าหมายถึงว่านายกรัฐมนตรีไม่มีวันเกษียณใช่หรือไม่พลเอกเปรมพยักหน้าและตอบกับนักข่าวว่านายกไม่มีเกษียณเพราะนายกไม่ใช่ข้าราชการค่ะชัดเจนแจ่มแจ๋วกันขนาดนี้แล้วนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่พลเอกเปรมเปิดบ้านสี่เสาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เครียดเลยค่ะแล้วเปิดใจพูดตรงไปตรงมาชนิดที่เรียกว่าไม่คลนาเลยว่าจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างเห็นรอยยิ้มพลเอกเปรมอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะไม่เคยเห็นแบบนี้มานานนักหนาเต็มทีแล้ว